ช่วง PoliceKnows รู้ทันมิจกับรองเป็นไท พันตำรวจโทวสุเทพใจอินครับ
มิจแบบนี้มีด้วยเหรอคะ
มิจฉาชีพที่น้องชมพู่เจอเนี่ยเป็นมิจฉาชีพในรูปแบบของการทำ RomanScam มิจฉาชีพรูปแบบนี้จะเริ่มมาจากการทักหาเรานะครับโดยใช้โปรไฟล์ของคนหน้าตาดี คนหล่อคนสวย แล้วก็เริ่มพูดคุยกับเราจนเราเริ่มไว้วางใจ พอเราไว้วางใจเสร็จเนี่ยมิจฉาชีพก็จะยกระดับครับให้กลายเป็น HybridScam คือการชวนไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปลงทุนในแพลตฟอร์มต่างๆ ทองคำคริปโต หรือแม้กระทั่งการลงทุนในสวนผลไม้ต่างๆ ตรงเนี้ยในช่วงแรกมิจฉาชีพจะทำให้เราตายใจด้วยการให้ผลประโยชน์ตอบแทนเราในช่วงแรกครับ พอเราเริ่มหลงเชื่อแล้วเราก็จะไปชวนพ่อแม่มาลงทุนเพิ่มให้ยอดเงินเนี่ยสูงจนที่มิจฉาชีพคุ้มค่าที่จะหยุดการติดต่อแล้วมิจฉาชีพก็จะบล็อกเราแล้วก็หายไปเลยครับมารู้ตัวอีกทีก็ถูกหลอกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วครับ
ที่หนูสามารถวิดีโอคอลกับเขาได้จริงๆเนี่ยเหมือนเขามีตัวตนคุณตำรวจสามารถตามตัวเขาได้ไหมคะ
อย่างแรกนะครับเรื่องการวิดีโอคอลเนี่ยมิจฉาชีพปัจจุบันสามารถนำรูปใครก็ได้นำรูปจาก เอ ไอ ก็ได้มาสวมเป็นหน้าของตัวเองสามารถพูดได้เหมือนตัวจริงเลยทำให้เราหลงเชื่อครับว่าเขามีตัวตนจริงๆส่วนการติดตามตัวเขาครับตัวตนจริงๆของเขาอยู่ต่างประเทศดังนั้นการติดตามจับกุมตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำได้โดยง่ายแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับทางตำรวจไซเบอร์ตำรวจที่มีศักยภาพในการประสานงานกับตำรวจต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องไปตามจับกุมติดตามตัวมาให้ได้
แล้วแบบนี้หนูต้องทำใจใช่ไหมคะว่าจะไม่ได้เงินคืน
ตรงนี้ทางตำรวจเราเองเนี่ยมีการให้แจ้งเข้าไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่ออายัดเงิน เมื่อกระบวนการอายัดเงินเกิดขึ้นแล้วครับเราสามารถไปติดตามเรื่องได้ที่สถานีตำรวจเราจะมีการออกหมายเรียกบัญชีม้าหรือเจ้าของบัญชีเหล่านี้มาพบเพื่อมายืนยันความบริสุทธิ์ซึ่งถ้าเราอายัดเงินได้ทันนะครับแน่นอนว่าเงินของเราเนี่ยก็จะไม่หายไปไหนก็จะอยู่ในบัญชีนั้นแล้วเราก็จะสามารถขอเงินคืนได้จากการที่เราสามารถนำตัวบัญชีม้ามาเข้าสู่กระบวนการได้ครับ
เรามีวิธีป้องกันในอนาคตยังไงคะ
แน่นอนว่าการที่เราจะป้องกันได้เราต้องมีความรู้เราต้องรู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพมีการเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆแต่ว่าใจความสำคัญที่สุดที่เขาต้องการจากเราก็คือเงินของเราครับดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มชักชวนให้เราต้องลงทุนให้เราต้องเสียเงินออกไปเช็คบริษัทให้ดีครับว่าบริษัทเหล่านั้นมีตัวตนจริงไหมถ้ายิ่งบอกว่าลงทุนในบริษัทเนี่ยมันต้องเป็นชื่อของบัญชีบริษัทนั้นๆด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันมิจฉาชีพก็มีการ จดทะเบียนบริษัทเพื่อมาหลอกแต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราลงทุนเลยตรงนี้เราต้องเช็คให้ดีครับแต่แน่นอนครับประชาชนทั่วไปอาจจะไม่สามารถที่จะเช็คเองได้ช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกที่ผมทำไว้เนี่ยจะนำกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยมารวบรวมไว้แล้วก็มาเตือนภัยมาบอกให้รู้ถึงรูปแบบว่ามีอะไรบ้างสิ่งสำคัญครับสุดท้ายเลยถ้ามีตำรวจโทรไปหาแล้วบอกว่าคุณกระทำความผิดใดๆให้มาพบถ้าไม่มาก็ให้แอดไลน์แล้วก็โอนเงินให้ตรวจสอบถ้าเจอแบบนี้มิจฉาชีพแน่นอนครับ
ขอบคุณพี่เป็นไทยมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลสำหรับวันนี้ได้รู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพ
ดีมากๆครับก็ต้องขอบคุณน้องชมพู่ด้วยนะครับที่วันนี้มาทำเรื่องราวเกี่ยวกับการเตือนภัยด้วยกันเพราะว่าวันนี้เราได้ทำคลิปเตือนภัยแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยได้รู้กลโกงแล้วก็ได้รู้ถึงวิธีการต่างๆด้วยซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนมากๆเลยครับรู้ทันแก้ทันกลโกงทุกรูปแบบกับมิตรแบบนี้มีด้วยเหรอ